เฮ้ยเฮ้ย late นิดๆแต่ได้อยู่ มาและจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ในโอ้โห แหม request แต่เกมที่ผมไม่เล่นนะ อันนี้ เออ <laughs> เกลียดว่ะ <laughs> เออ สวัสดีครับพี่ผมเห็นชื่อคลิปแล้วสนใจเกมมากๆเลยครับอะขายผมซีเออ <laughs> เอาจริงพี่ก็แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ท่องสคริปต์มาแต่ว่า คือถ้าใครอยากจะหาเกมที่เล่นช่วงนี้นะคะพอดีช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนใช่ไหมเออเนี่ยเจ๊เลือกเกมนี้มาเล่นให้ทุกคนดูเลยนะเพราะว่าเจ๊เองก็สนใจมากๆเหมือนกันทุกคนคือเกมนี้ชื่อเกมว่าสามก๊กใหม่นะคะสามก๊กสามหรือจะเรียกว่าสามก๊กเลือดร้อนอะไรอย่างงี้ก็ได้เออ <laughs> ก็มันจะเป็นเกมที่เจ๊ก็แทบจะไม่เคยเล่นเหมือนกัน เกมแนวนี้เหมือนว่าจะเป็นเกมแนวประมาณว่าแบบต้องวางกลยุทธ์ มีเหมือนมี อันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าใจถูกไหมเหมือนประมาณว่า มันจะต้องมีจัดทีมใช่ปะแล้วการที่เราจะจัดทีมได้อะเราก็ต้องเปิดการ์ดอะก็คือเป็นการมีระบบกาชาด้วยทุกคนเผื่อใครสนใจนะคะซึ่งมันก็จะเป็นธีมที่เป็นเกมสไตล์แบบวางกลยุทธ์นะคะจัดทีมเปิดกาชามั้งอันนี้ขออนุญาตไม่ชัวร์ว่าเปิดกาชาใช้คำว่าเปิดกาชาจะถูกต้องไหมนะ แต่ว่า นั่นแหละแต่ว่าจะเป็นมีคอนเซปต์เกมที่ได้ เขาเรียกไงได้เนื้อเรื่องมาจากสามก๊กนั่นเองนะคะเป็นลายเส้นเป็นสามก๊กเวอร์ชั่นยุคใหม่ ในเกมนี้นะคะ โอ้โห1 Robux ขอร้องนะน้อง เอาให้พี่สักแบบว่า 1,060 1,600ดิเออ1,600 Primogem ก่อน พี่จะเอาไปลงเก่งชิงที่รักของพี่อุ๊ยไม่ได้วันนี้เรามาเล่นเกมนี้นะคะเราจะทุกคนต้องอยากพูดเกมอื่นนะคะอันนี้เรามีสปอนเซอร์นะคะก็ถ้าใครที่เป็นชาว Android นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะสามารถโหลดเกมนี้ได้ผ่าน AppGallery นะคะ แล้วก็ถ้าใครที่เติมเกมช่วงนี้ผ่านแล้วก็ดาวน์โหลดเกมผ่าน AppGallery เนาะก็จะได้รับเงินคืนคนไทยได้รับเงินคืน 15% 15% เลยสูงสุด <laughs> นี่นะไม่มีโค้ดไม่มีอะไรแจกนะคะมีแค่ส่วนลดให้ทุกคนไปโหลดดาวน์โหลดเกมนี้เล่นกันได้นะคะสำหรับชาว Android นะคะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างเลยเหมือนเดิมอีกรอบฮะว่าถ้าใครดาวน์โหลดลิงก์ข้างล่างซึ่งเป็นลิงก์ของเจสซี่เนาะเจสซี่ก็จะได้ตังค์ได้ทิปเพิ่มด้วยนะคะ ก็ช่วยๆกันดาวน์โหลดได้นะคะ <laughs> ได้ทิปเยอะไหมไม่รู้แต่ว่าเจได้ทิปแน่นอนถ้าทุกคนช่วยกันโหลดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ มา เออ เนี่ยแหละ ผมสารภาพเลยว่าถึงแม้ว่าเจสซี่จะช่วงนี้เจจะค่อนข้างอินกับ culture จีนๆใช่ไหมวัฒนธรรมจีนหน่อยแต่ว่าเรื่องสามก๊กเป็นเรื่องที่ไม่เคยผ่าน มันสมองของเจสเลยตั้งแต่เด็ก แบบไม่รู้พล็อตเรื่องเลยไม่เคยอ่านมาก่อนด้วย นะคะว่าแบบใครเป็นอะไรยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้เลย แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเกมสไตล์ด้วยความเป็นเกมแนวแบบ strategy อะเนาะวางแผนจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยที่จะแบบว่าน่าจะเหมาะกับ ผู้เล่นเกมสายที่ต้องการใช้ สมองในการเล่นเกม <laughs> แบบประมาณว่าโหเล่นเกมแบบที่ไม่ต้องใช้สมองมาเยอะและรู้สึกเบื่อจังเลยอยากเล่นเกมที่ต้องใช้สมองเยอะๆในการคำนวณนู่นนี่นั่นนั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เกมนี้เลยฮะตอบโจทย์มาก นะจ๊ะ เออ เดี๋ยวผมเปิดหน้า นี้ก่อน ผมจะอ่านแชท นี่ เวลาอันดีนะฮะ ใครที่ มีความรู้เกี่ยวกับสามก๊กหรือว่าใครที่เคยเล่นเกมแนวนี้หรือเคยเล่นเกมนี้แล้วสามารถมา จอยๆมา เมาส์มอยแนะนำเจสซี่ได้นะคะผมมือใหม่มากเลยครับ เกมนี้โหลดที่ไหนได้บ้าง เหมือนเกมนี้จะได้แค่รองรับแค่ระบบมือถือนะคะ ซึ่งอันนี้เจส เป็นเกมมือถือที่เล่นผ่านคอมพิวเตอร์ <laughs> อีกทีนึง <laughs> นะคะมีทั้งน่าจะมี iOS ก็น่าจะมีนะ แต่ว่า Android มีแน่นอน 100% นะคะ เพราะว่าสปอนเซอร์หลักของเรานะคะ AppGallery นั่นเอง มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหวังว่าเกมจะไม่แกล้งกัน เอาเป็นว่าคือเจสแอบกลัวมากเลยนะก่อนจะมาขึ้นไลฟ์เนี้ย กลัวว่าเพราะว่าเจสอะด้วยความเป็นเกมมือถืออะแล้วเจสอะไม่ได้ ไลฟ์เกมมือถือนานมาก ซึ่งปกติอะเจสไลฟ์แบบด้วยทรัพยากรที่เจสซี่มีนั้นเจสซี่ไม่ค่อยสะดวกกับการไลฟ์เกมมือถือแต่ว่าเจสไปส่องๆมาแล้วเกมนี้น่าจะเล่นได้ต่อให้เล่นในเป็นเกมมือถือที่แบบเหมือนเล่นผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบว่า control แบบปุ่มอะไรเงี้ยน่าจะไม่ยากมากเพราะน่าจะเป็นสายจัดทีมมั้งอะไรเงี้ย นะฮะ ใช่เพราะปกติเกมมือถือเจ๊จะเล่นไม่ได้นะคะใคร request แบบฟรีฟง Free Fire อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะฮะ ไม่ไหวเกินผมไม่สามารถ cast เกมมือถือขึ้นคอมได้จริงๆยกเว้นแบบเกมประมาณเนี้ยเกมทรงๆประมาณเนี้ยที่แบบว่าปุ่มกดมันไม่ได้แบบว่า ยุบยับยุบยับมากอ่ะ <laughs> พอจะเล่นได้แล้วก็เผอิญมากที่แบบว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าตรุษจีนพอดีนะคะแบบ บรรยากาศเหมาะแก่การเล่นอะไรที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์เกี่ยวกับ วัฒนธรรมจีนเนาะมา เราก็เมาท์มอยกันมาเยอะแล้วนะคะเกริ่นๆถึงจะขึ้นไลฟ์ช้าไปบ้างก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ใช่มันเกมนี้น่าจะเป็นสายเล่นแบบใช้เมาส์กดกดกดเอาก็ได้อย่างเงี้ยไม่ต้องแบบ ควบคุมอะไรแบบ หนักมือมาก ไม่ต้องใช้ฝีมือมากแต่ต้องใช้มันสมองในการเล่นวิ นี่ ม้าเฉียว โอ้เป็น auto ให้เลยเหรอเนี่ยนี่ผมไม่ได้กดนะเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ เฮ้ย มีภาคด้วยเพิ่งรู้ เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวผมขอ อัดหน้าจอเก็บไว้ด้วย เพราะเดี๋ยวผมต้องมาทำคลิปให้ <laughs> เหมือนเดิมฮะ วันนี้แอบขายของเล็กน้อย ก็ มีคลิป ไฮไลท์แนะนำเกมลงช่องนะคะ ก็สามารถไปช่วยกันปั่นวิวได้ ไม่มีอะไร อันนี้ขายของแทรกๆขายของช่องตัวเองเฉยๆ <laughs> ทำมา เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าเอ้ยแต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามีภาคด้วย เอาว่า เอาธงหยวน แล้วเขามีให้กดอ่านเนื้อเรื่องแบบคูณ2ได้ด้วยนะ โคตรจะแบบว่าเหมือนดูซีรีส์จีนอะ เออสามก๊กอะเซตจะถามว่า setting ยุคไหนสามก๊กมันมียุคเดียวไม่ใช่หรอ หรือเปล่า เอ๊ะ ไม่มีเสียงเกมหรอ จริงปะอ้าวแล้วทุกคนได้ยินเสียงอะไรกันอะ จริงเหรอ เอ้า จริงปะเนี่ย เป็นไปได้หรอ เอ้ยแต่เจ๊เห็นว่าเลนส์เสียงออกนะเดี๋ยวว่าแป๊บนึงนะ เอาละ สักครู่นะ เอาแล้วทุกคนได้ยินเสียงอะไรกันอะ เอ๊ะ เฮ้ยแต่ว่าเสียง ใน stream ก็ออกนี่ ทำไมถึงไม่ได้ยินล่ะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บ อันนี้คือโอเค อ๋อไม่มีเสียงภาคปะ เออเนี่ยเจ๊ใส่ลองใส่หูฟังฟังในมือถือตัวเองดู แต่ว่าตะกี้อะมันมีบทหมายถึงว่ามันมีเสียงภาคขึ้น cutscene อะ cutscene ตัวละครอะ แต่ตรงเนี้ยไม่แต่ตรงเนี้ยไม่มีถูกแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนื้อเรื่องตรงเนี้ย โอ้ยทำให้ผมตกใจหมอเลย อ้าว แม่ ผมแอบวันๆอยู่ YouTube จะหมุนได้ไหม เออ กำลังสิบ้าง เอ๊ะมัน เฮ้ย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 มีความแหลกนิดนึง โอ้โห ตกใจใจหายวับ เออ คลิกเพื่อท้าทาย เออ นั่น นายทำให้เราโลกนะ เออ นี่ไง จัดพงจัดไพ่เนี่ย ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ เราก็ต้องกดอย่างนี้เหรอ
แนวพร้อมรบ
นี่ไง แนวพร้อมรบ อะไรสักอย่างเนี่ย ภาษาไทยบทภาคเลย อ๋อ กดเริ่ม เอ้ย ดวน เอ้ยเอ้ย แต่แหลก เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวผมขอแคป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แคปหน้าจออีกรอบ
ม้าบุกป่าโจมตีกลางแนวข้าศึกฐานม้าเหล็กบุกทะลวง
โอ้ โอ้ เฮ้ย เอ้ยแต่ดีนะ มีความเป็น UI แบบว่าฟอนต์แบบ <laughs> คือฟอนต์แบบว่าสมกับเป็นเกมไทยมากอะ่ะ มันดูคลาสสิกดีอะเออเข้ากับธีมเกมเกมนี้ที่มันเป็นธีมแบบเกมสามก๊กอะเนาะ แต่ฟอนต์ไม่ตกฟอนต์สวยมาก ท้าทายต่อ เฮ้ย ตัวละครผู้หญิงแล้วน่ะซ้ายมืออะโอ้โห แต่ พลังกล้ามหน้าท้องกับกล้ามขานี่ดูแบบโอ้โห อ่า เฮ้ย เรามี เรา อ๋อ เราต้องจัดทีมใช่ไหม เรามีแค่คนเดียวเอง เหล่าอู่จกจกอุ้ย คืออะไรอ่ะ ตำแหน่งขุนพลเหรอ ตำแหน่งการวางทัพอะไรอย่างงี้ปะ เรามีแค่คนเดียวเองอ่ะ เราก็ต้องสู้เลยดิ ดวน เออเนี่ยแค่ใช้เมาส์กดกดแค่ไม่กี่คลิกเองโอ้ยมี auto ด้วยนี่เออเพิ่งเห็น
ม้าบุกป่าโจมตีกลางแนวข้าศึก ฐานม้าเหล็กบุกทะลวง
นี่3-1ไม่ถือว่ารุม ไม่ได้เรียกว่ารุมแต่เรียกว่า ซัดมันเลยพวกอย่างเงี้ย เออ แล้วคือหน้า home ของเกมคือแบบ ก็คือตัวละครแบบสู้ไปเรื่อยๆเป็นฉากประกอบ เอออ่ะระดม คืออะไรนะอันนี้ แบบทำบริจาคเงินให้สมาคมอะไรเงี้ยเหรอ โอ๊ย ถ้าเล่นในมือถือมันน่าจะ feeling ดีกว่าดีเนาะแต่อันนี้เล่นในคอมก็ ว้าว
ความสามัคคีในครอบครัว
อันนี้บังคับแจก ปะครับ ว้าวน้อง เอาว่า นี่ไง กระชงกระชาแหละ ขนาดนี้แล้วอะ งึม